ราศีตุลเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในธุรกิจการค้านะครับในอาชีพของคุณเนี่ยเตรียมให้พร้อมตรวจสอบให้ดีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุกับอุปกรณ์เครื่องใช้ในช่วงปักษ์ที่2ของเดือนเมษายนนี้ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินสวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านครับก็เป็นช่วงเวลาดีนะครับสำหรับปักษ์ที่2ของเดือนเมษายน ปี 2567 มีดาวพุธที่เดินถอยหลัง สนับสนุนเกณฑ์ดวงชะตาในเรื่องธุรกิจการค้านะครับ ดาวพุธเนี่ย เมื่อท่านเดินถอยหลังในปักษ์ที่2ท่านก็ยังอยู่ที่ราศีมีนชาวราศีตุลเองนะครับก็จะได้พบกับการงานธุรกิจเรื่องที่จะต้องทำนะครับเรื่องที่จะต้องทำที่ เราไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาก่อนนะครับเวลาดาวดวงใดก็ตามเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่ง ริปูบวะก็ดีนะครับอยู่ในตำแหน่งอริก็ดีเนี่ย มันคือความไม่คาดหมายมาก่อนมันคือการเตรียมเนื้อเตรียมตัวไม่ทันนะครับทีนี้ ในวันที่ 23 เมษายนนี้นะดาวพระอังคารเทพนะครับ จะย้ายจากราศีกุม เข้าไปเสริมทัพที่ราศีมีน ตำแหน่งราศีมีนเนี่ยนับจาก ชาวราศีตุลมาก็จะเป็นตำแหน่งที่6นะครับบ้านหลังที่6ก้าวย่างที่6 Sixth House เป็นตำแหน่งของความกระทันหัน เป็นตำแหน่งของอุบัติเหตุ นะอุบัติเหตุทั้งหลายที่เราได้พบได้เจอเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันทั้งหมดนะครับชื่อมันเลย เรียกว่าเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้น นะคือไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวไม่มีสัญญาณมาก่อนดาวพระอังคารเทพ หมายถึง การทำลายล้างนะครับ หมายถึงความเสียหาย หมายถึงการต่อสู้ หมายถึงวัตถุกระแทกกันหมายถึงการระเบิด เมื่อดาวอังคารเทพย้ายไปอยู่ที่ราศีมีนนะครับ ธุรกิจการค้านะเราคุยกันเรื่องธุรกิจการค้า ธุรกิจการค้าเนี่ยจะเต็มไปด้วยเรื่อง ที่เราไม่คาดฝัน เรื่องที่เราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนงานที่จะเข้ามาอย่างฉุกเฉินกระทันหัน อันนี้ดาวพุธ พอเสริมกำลังดาวอังคารเข้าไป ก็จะเป็นเรื่องของ ของที่เราทำไว้งานที่เราเตรียมไว้อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ มีโอกาสที่เสียหาย มีโอกาสที่พังนะครับมีโอกาสที่มัน ไม่เรียบร้อยในฟังก์ชันที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็ไปสร้างความฉุกเฉิน ความกระทันหัน ให้กับคุณเมื่อตอนคุณจะใช้มัน เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขเนี่ยเราจะต้อง ตรวจสอบ ทุกๆอุปกรณ์นะครับให้ดี ท่านผู้ชมครับเวลาที่ เราดูในข่าวหลายๆเรื่องที่มันไม่น่าจะเกิด เช่น รถไฟฟ้าอย่างเนี้ย เพิ่งจะเปิดใช้บริการใหม่ๆเลย ล้อบังคับรางอะไรอย่างนี้นะหล่นลงมา จากราง อันนี้ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ กล้องที่เราจะต้องใช้ไปถ่ายรูปอยู่ดีๆมันก็ ไม่ทำงานนะครับไม่ทำงาน แบตเตอรี่อะไรก็ไม่ได้เสื่อมแต่ว่ามันไม่ทำงานขึ้นมาดื้อๆอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดจากดาวอังคาร อยู่ในตำแหน่งที่6ของราศีนะครับ ตอนนี้มันเป็นภาระของราศีตุล ผมมีวิธีแก้ให้และแก้หายขาดด้วยพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า60สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการแก้ไขนะครับเวลาที่ดาวอังคารเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่ง Sixth House ของราศีใดๆตอนนี้ก็คือ อยู่ในตำแหน่ง Sixth House ของราศีตุลนะครับ เราจะต้องทำการซ้อม ซ้อมเท่านั้นที่จะทำให้ ปักษ์ที่2ของเดือนเมษายาวไปจนถึงปักษ์แรกของเดือนพฤษภา มีความราบรื่นสดใส นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่ซ้อมถ้าผู้ชมไม่ทำการแก้ไข มันไม่ผ่าน นะมันไม่ผ่านมันไม่รอดนะครับ ต้องซ้อมการซ้อมเท่านั้นที่จะทำให้ผ่านพ้นไปได้ ทีนี้เวลาซ้อมเนี่ย ท่านผู้ชมจะต้องซ้อมทุกฟังก์ชันที่ท่านผู้ชมใช้งานนะครับ สมมุติว่าเราทำอาชีพรับจ้างถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปภาพนิ่งถ่ายรูปวิดีโอนะครับ เราก็จะต้องตรวจสอบอุปกรณ์ของเราว่า มันยังใช้งานได้ไหมก่อนออกไปทำงาน ในบรรยากาศอื่นๆถ้าดาวไม่ได้เป็นอย่างนี้ คุณไม่ต้องซ้อมก็ได้ครับ คุณแค่เอากล้องไปด้วยเอาอุปกรณ์ไป ให้ครบหรือ สะพายกระเป๋าที่คุณใช้ประจำไปของในนั้นมันก็ครบถ้วนของมันเอง แต่ถ้าดาวเล็งกันแบบนี้คือดาวพระอังคารกำลังเป็น Sixth House ของที่อยู่ในกระเป๋ามันจะไม่ครบครับมันจะมีเรื่อง ไม่คาดฝัน ร้อยวันพันปีไม่มีใครมาหยิบอะไรออกจากกระเป๋าเราออกไป ครั้งนี้เราไม่ได้ดูครั้งนี้มันมีคนมาหยิบ มันก็เลยเกิดปัญหาของไม่ครบ นี่ก็เกิดจากอังคารที่เป็นบวะที่6นะ Sixth House ของไม่ครบ ของหายนะครับหรือ อุปกรณ์ของเรามันผิดปกติ นะครับ เรามีแฟลชมาด้วยแต่แฟลชเนี่ยอาจจะยิงไม่ออก นะการรับงานวันนี้มีปัญหาใหญ่หลวงนะฮะถ้ายิงแฟลชออกไปไม่ได้ยิงแสงแฟลชไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นกระบวนการในการซ้อมเท่านั้น ซ้อมเท่านั้นนะครับ คือภารกิจของชาวราศีตุลในช่วงนี้ ถ้าไม่ซ้อมนะครับ ไม่หัดทำ จำลองสถานการณ์นะไม่สามารถรับมือกับ ความกระทันหันฉุกเฉินได้ นะครับไม่สามารถจริงๆใครที่ทำธุรกิจ บริการ ใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ service อะไรพวกนี้ลองดูลองจินตนาการดู ลองทำตัวว่า ลูกค้าเต็มร้านดูว่า เรารับมือไหวไหม มีอะไรที่ขาด นะครับถ้าเราซ้อมเราจะเห็นเลยว่า อะไรมันขาดอะไรมันไม่มี นะครับ แต่ถ้าไม่ทำนะ มันก็จะเป็นการบีบคั้น นะดาวอังคารดวงนี้จะไปบีบคั้นอย่างแน่นอนในเรื่องอุบัติเหตุ ต่างๆทางด้านธุรกิจการงานในอาชีพของคุณนะครับ การซ้อมตรงนี้ ถ้า ให้ดีนะก็ เป็นการซ้อมทั้งตัวคุณแล้วก็เพื่อนร่วมงานหรือทีมงานด้วยยกทีมเลยจะดีมากๆนะครับ จะได้ประโยชน์แบบว่ามานั่งซ้อมอยู่คนเดียวบางทีมันไม่เห็นภาพเหมือนกันนะครับ เอาละครับก็นำมาเล่าให้ฟังนะ ชาวราศีตุลดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีมีน นะครับไปอยู่ที่ปุรวะภัทรปดะ ก็ถือว่ามีคุณภาพที่ดี แต่ในคุณภาพที่ดีวิธีการเข้ามาของสิ่งที่ดี มาแบบไม่คาดฝัน และตัวตัดทอนในดวงก็คือความไม่ครบ ความไม่คุ้นนะครับ ความที่เราไม่ได้เตรียมรับมือมาก่อน เป็นตัวขัดลดโชคขัดลาภของเราเท่านั้นเองเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร น่ากลัวมากไปกว่านี้ ครับก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับ ทองสวยๆในคอลเลกชันนกยูงนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆจากอาจารย์ต่างๆ ทีมพยากรณ์ คุณภาพที่จะมาเสริมคอนเทนต์ให้มีรสชาติสีสันสวยงาม สร้างสรรค์กันใน channel นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราและ คลิปต่างๆในช่องด้วยนะครับ ขอบคุณแทนทีมงานและทุกๆคนที่ร่วมกันสร้างคลิปดีๆออกมานะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ แล้วก็เรามาคุยกันว่าดาวดวงไหนจะมีปฏิกิริยายังไงชาวราศีตุลสวัสดีครับ